สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ และสวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ โดยคุณครูชลาลัย วิจารณ์พลนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ของเราที่ผ่านมา 1 สัปดาห์แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็ใกล้ที่จะสอบปลายภาคเรียนที่ 2 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะกลับมาเข้าเรียนออนไลน์กันนะคะ ในทุกๆวิชาแล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อด้วยนะคะ เพราะว่าการเช็คชื่อจะมีผลนะคะกับการเลื่อนชั้นแน่นอนนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเช็คชื่อด้วยค่ะ เมื่อเช็คชื่อแล้วก็ควรที่จะเข้าเรียนออนไลน์ในทุกๆวิชาและในทุกๆวันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากคุณครูชลาลัยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนได้เตรียมหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะเด็กๆ อันนี้นะคะ เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเขียน นักเรียนพอจะจำได้ใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 จะเป็นเรื่องของการอ่านนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 จะเป็นเรื่องของการเขียน ถ้านักเรียนทุกคนหยิบหนังสือแล้ว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 85 นะคะ หนังสือเรียนเรื่องหลักภาษานะคะ และการใช้ภาษาไทย ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 85 นักเรียนจะเจอหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ แล้วก็เป็นข้อความที่เขียนว่า เขียนชำนาญ งานสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ ถามว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นี้นะคะ มีเรื่องที่เราต้องรู้ด้วยกันทั้งหมดกี่เรื่องในเรื่องของการเขียนนะคะ คุณครูก็นำมาเขียนเป็นหัวข้อให้นักเรียนได้ทราบคร่าวๆนะคะ ว่านักเรียนจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเขียนเรามาดูนะคะเด็กๆ นิดหนึ่งค่ะ นะคะ นักเรียนดูนะคะ เรื่องที่1ค่ะ เรื่องที่1ถ้าเราดูในหนังสือเรียนนะคะ จะเป็นเรื่องของการคัดลายมือนะคะ เรื่องที่2เป็นเรื่องของการเขียนสื่อสาร เรื่องที่3เป็นการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดเพื่อใช้พัฒนางานเขียน เรื่องที่4เป็นการเขียนย่อความ เรื่องที่5เป็นการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติ เรื่องที่6เป็นการเขียนแสดงความรู้สึกและความคิดเห็น เรื่องที่7เป็นเรื่องของการกรอกแบบรายการต่างๆนะคะ เรื่องที่8การเขียนเรื่องตามจินตนาการ และ9เป็นมารยาทในการเขียนทุกหัวข้อนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนเรื่องที่1หรือ7หรือ8หรือ5ได้หมด นะคะ ในทุกๆหัวเรื่องต้องมีเรื่องของมารยาทในการเขียนเข้าไปอยู่แล้วนะคะ คราวนี้หลังจากที่เราทราบข้อมูลแล้วว่าในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นั้นนักเรียนจะต้องเขียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูอาจจะไม่ได้สอนเรียงตามลำดับว่าเราต้องเรียนเรื่องที่ 1 2 3 ครูดึงเอาเป็นเรื่องที่ สำคัญก่อนนะคะ อย่างเช่นวันนี้คุณครูจะเรียนเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ ถึงผู้ปกครองและญาติ ถามว่าเราได้เขียนไหมเดี๋ยวนี้แทบจะไม่ได้เขียนเลย เพราะอะไรคะ เพราะเรามีเครื่องมือสื่อสาร เรามีเครื่องมือสื่อสารที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยถูกไหมคะ คืออะไรคะ เราเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ รู้จักโทรศัพท์เคลื่อนที่กันไหมคะ ที่นักเรียนชอบเรียกสั้นๆว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก มือถือนั่นเอง ถูกไหมคะ เราชอบเรียกว่ามือถือไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะคะ ชื่อที่เป็นทางการนะคะ เราเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่ เข้าใจคำว่าเคลื่อนที่ไหมคะ คือสามารถไปกับเราได้ทุกหนทุกแห่ง ถูกไหมนักเรียน เราเรียกว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือชื่อที่นักเรียนคุ้นเคยก็คือมือถือนั่นเอง ถูกไหมคะ พอเรามีมือถือแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนจดหมาย ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเราคิดถึงผู้ปกครอง เราก็กดเบอร์โทรศัพท์ คิดถึงคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอา ก็กดหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็พูดคุยได้เลย ถูกไหมคะ แถมได้ยินเสียงด้วย อยากพบหน้าด้วยก็เป็นไงคะ เปิดวิดีโอคอลคุยกัน ก็จะเห็นหน้าด้วย ถูกไหมคะ อันนี้คือการพัฒนา แต่ถามว่า แล้วถ้าเกิดมันไม่มีสัญญาณล่ะคะ อย่าลืมนะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือมือถือ ไม่ใช่ว่าเรามีแล้วเราจะใช้สามารถติดต่อกันได้เลยถูกไหมคะ เราต้องมีอะไร มีสัญญาณค่ะที่เราเรียกกันว่าต้องมีเน็ตถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบ้านเราอยู่ปูนเลย อยู่บนดอยนะคะ อยู่ในอำเภอที่ไม่มีเน็ต หรือบางทีอยู่ในอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ แต่ก็ไม่มีเน็ตนะคะ ต้องการติดต่อทำยังไงล่ะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการเขียนจดหมายค่ะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะนักเรียน วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนการเขียนเรื่องที่ 5 กัน เรื่อง การเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินะคะ ซึ่งถ้านักเรียนมีหนังสืออยู่ในขณะนี้นะคะ เรื่องที่ 5 นั้นจะอยู่ที่หน้า 97 ค่ะ อันนี้ นะคะ คุณครูเขียนไว้ก่อนว่า เราจะเจอในหนังสือเรียนที่หน้า 97 ค่ะ ในหน้า 97 นั้นเขาจะอธิบายค่อนข้างคร่าวๆหรือค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะศึกษากันนะเขาบอกว่ามันเป็นการเขียนที่เราต้องการจะแจ้งความประสงค์ถึงญาติผู้ใหญ่ เพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ หรือเราอยากจะเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราพบปะหรือเจอให้กับญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ได้รับทราบถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการเขียนจดหมายเหมือนการเล่าเรื่องอะค่ะเด็กๆ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนจดหมายในลักษณะนั้น เราต้องรู้จักรูปแบบของจดหมายค่อนข้างที่จะต้องชัดเจนพอสมควรนะคะ วันนี้ครูก็เลยนำเรื่องราวของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาตินะคะ มาให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะ แล้วเราก็จะเข้าสู่การฝึกเขียนจดหมายถึงญาติผู้ใหญ่กันนะคะ วันนี้นักเรียนลองฟังดูว่าการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติผู้ใหญ่ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง มันมีส่วนประกอบสำคัญอะไรบ้างที่เราต้องทราบนะคะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคุณครูโอของเราอธิบายเรื่องของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองนะคะ ไม่ใช่ครูโอคนเดียวนะคะ เด็กๆ คุณครูโอ ยังได้นำบุรุษไปรษณีย์นักเรียนรู้จักบุรุษไปรษณีย์ไหมคะ ที่เขามีหน้าที่ในการส่งจดหมายนะคะ ส่งอะไรนะ ของหรือพัสดุต่างๆให้เรานะคะ เดี๋ยวนี้เราอาจจะไม่เคยเห็นบุรุษไปรษณีย์แล้วนะคะ เพราะกลายเป็นบริษัทเอกชนที่เข้ามารับผิดชอบ ในการนำจดหมายพัสดุต่างๆ ส่งไปให้ทางบ้านนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะคะ เราก็ลองฟังดูนะคะ เพราะทุกอย่างที่คุณครูนำมา ถือว่ามีประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ และหลังจากฟังเรื่องราวของการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำใบงานของคุณครูชลาลัยนะคะทำให้เสร็จอย่าลืม นักเรียนต้องนำมาส่งคุณครูในวันพุธที่ 23 นะคะ วันพุธที่ 23 นะคะ เด็กๆเหลืออีกประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ส่วนนักเรียนคนใด ที่ยังไม่ได้มารับใบงาน ในวิชาภาษาไทยและวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นักเรียนต้องมาติดต่อขอรับที่โรงเรียนนะคะ นอกจากนั้นแล้ว ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนด้วยว่า ถ้าท่านผู้ปกครองของนักเรียนท่านใดนะคะ ยังไม่ได้มากรอกแบบ ตอบรับเรื่องการขอรับวัคซีนให้กับนักเรียนนะคะ ขอรับหรือไม่ขอรับ ก็ต้องมาบันทึกหรือมาเซ็นชื่อไว้นะคะ ที่โรงเรียนค่ะ ที่ห้องอำนวยการนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำใบงานด้วย แล้วก็อย่าลืมฟังเรื่องการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติด้วย เช็คชื่อด้วยนะคะ วันนี้คุณครูดูเมื่อวานนี้การเข้าเรียนของเราเริ่มน้อยลงไปทุกทีทุกทีแล้วยังไม่ปิดเทอมนะคะ แล้วบอกความลับนิดหนึ่งว่า ต้นเดือนมีนาคมต้องมีการสอบนะคะ เราต้องสอบเลื่อนชั้นและต้องมาทำการสอบทุกคนที่โรงเรียนด้วยนะคะ ให้ติดตาม จากคุณครูยุนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะ ได้ฟังนะคะ คลิปวิดีโอเรื่องการเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองและญาติอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ตั้งใจด้วย วันนี้คุณครูชลาลัยขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดี สวัสดีค่ะเด็กๆ
การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองกับพี่บุรุษไปรษณีย์กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เรื่อง การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองน้องๆ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ การเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครอง หมายถึง การเขียนจดหมายเพื่อส่งข่าวคราว เล่าเรื่อง ไต่ถามทุกสุข แสดงความระลึกถึง และขอความช่วยเหลือ
พี่คะ แล้วการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครอง มีข้อควรปฏิบัติยังไงบ้างคะ
ข้อควรปฏิบัติของการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ปกครองมีดังนี้ เขียนข้อความให้ชัดเจน สื่อสารตรงประเด็น ด้วยถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด สละสลวย เขียนด้วยลายมือสวยงาม อ่านง่าย ใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพไม่ฉูดฉาด ใช้ภาษาถูกต้องตามลักษณะการใช้ภาษาและตามความนิยม เขียนถูกต้องตามรูปแบบที่รับรองกันครับ ต่อไปมาดูคุณค่าของการเขียนจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าการสื่อสารด้วยการเขียนจดหมายมีคุณค่าหลายประการดังนี้ ได้เขียนหรือเล่าเรื่องราวที่บางครั้งไม่สามารถใช้คำพูดได้ แต่สามารถเขียนเป็นจดหมายได้ ได้ฝึกใช้ภาษาที่เหมาะสมกับบุคคลและเขียนถูกต้องตามรูปแบบ ได้ฝึกเขียนเรียงลำดับเรื่องเหตุการณ์ เป็นการบันทึกเรื่องราวเพื่อความทรงจำ สื่อสารได้ทุกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ประหยัดค่าใช้จ่าย ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมายกันบ้างนะครับ วิธีการใช้คำขึ้นต้นและคำลงท้ายของจดหมาย ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้าและคุณอา ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครอง ควรใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้าคุณ ที่เคารพ ตรงจุดไข่ปลาให้ระบุว่าเป็นใคร ส่วนคำลงท้ายของจดหมายคือ ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
เดี๋ยวเรามารับฟังความรู้จากพี่บุรุษไปรษณีย์กันต่อดีกว่าค่ะ
ต่อไปเรามาดูการใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล การใช้คำสรรพนามแทนในการเขียนจดหมายให้เหมาะสมกับบุคคล ถ้าเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา และคุณยาย ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่าน ถ้าเป็นคุณพ่อและคุณแม่ ควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม กระผม หนู และลูก ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณพ่อและคุณแม่ ถ้าเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา ควรใช้สรรพนามแทนผู้เขียนว่า ผม หนู และหลาน ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึง ควรใช้คำว่า คุณลุง คุณป้า คุณน้า และคุณอา และสุดท้ายถ้าเป็นผู้ปกครองควรใช้คำสรรพนามแทนผู้เขียนว่าผม กระผม ดิฉัน และหนู ส่วนคำสรรพนามแทนผู้เขียนถึงควรใช้คำว่าท่าน หรือตามสถานภาพ น้องๆครับต่อไปเรามาดูรูปแบบการเขียนจ่าหน้าซองจดหมายกันบ้างดีกว่าครับ การจ่าหน้าซองจดหมายมีหลักการดังนี้ 1. ที่อยู่ของผู้รับต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ได้แก่ ชื่อนามสกุลของผู้รับ บ้านเลขที่ หมู่ ซอย ถนนที่ตั้ง ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และรหัสไปรษณีย์ 2. ที่อยู่ของผู้ส่งเรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับจะเขียนไว้ด้านบนซ้ายของตนเอง 3. สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนด เพราะถ้าติดไม่ครบผู้รับจะถูกปรับเป็น2เท่าของราคาสแตมป์ที่ขาดไป เมื่อเราได้รู้จักหลักการเขียนจ่าหน้าซองกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างซองจดหมายที่สมบูรณ์กันนะครับ นี่คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองจดหมายที่สมบูรณ์ประกอบด้วย ที่อยู่ของผู้รับ ที่อยู่ของผู้ส่งและดวงตราไปรษณียากรครับ น้องๆครับและสุดท้ายนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดของการเขียนจดหมายครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของจดหมายนั้น เรามาศึกษาเรื่องรูปแบบของจดหมายกันก่อนดีกว่าครับ รูปแบบของจดหมายนั้นประกอบด้วยสิ่งต่างๆดังนี้ ที่อยู่ของผู้เขียนเริ่มกึ่งกลางหน้าระหว่างเส้นคั่นหน้ากับริมของขอบกระดาษ วันเดือนปีที่เขียนจดหมายให้เยื้องมาทางซ้ายของตำแหน่งที่เขียนที่อยู่เล็กน้อย คำขึ้นต้นห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย1นิ้ว เนื้อหาขึ้นอยู่กับย่อหน้าตามปกติ อาจจะอยู่ห่างจากขอบกระดาษด้านซ้าย2นิ้ว คำลงท้ายอยู่แนวเดียวกับที่อยู่ของผู้เขียน ชื่อผู้เขียนอยู่ใต้คำลงท้ายล้ำเข้าไปเล็กน้อย และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของจดหมายครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างจดหมายที่เขียนถึงญาติผู้ใหญ่กันนะครับ
นักเรียนคะสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองกันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ